ขณะนี้ลูกสาวได้เขียนภาษาไทย อ่านออกและเขียนได้ จากคุณครูปู
ป้าปู
คุณครูป้าปู ส่งตรงมาจากประเทศไทยนะคะ สอนถึงบ้านเลยค่ะ สอนดีมาก สอนเก่งมาก ขณะนี้อ่านออกและเขียนได้แล้ว
เขียนสวยด้วย
เขียนสวยด้วยค่ะ
ไวด้วย สวยกว่าตัวแบบอีก อักษรจุฬานะคะ หัวกลมตัวเหลี่ยม เส้นเฉียง 45 องศา อักษรจุฬาของมหาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ แจม เป๊ะ โอ้ หลานใครวะ เก่งจริง
รักษาโอกาส วันที่ 3ก็จะกลับไทยแล้วนะคะคุณครู
ครูประถมกลับเดี๋ยวครูมัธยมมา
เปลี่ยนคุณครูค่ะ
เดี๋ยวคุณครูมัธยมมานะคะ
ขอเชิญดูหน้าคุณครูนะคะ คุณครูปูค่ะ คุณครูป้าปู
คุณครูปรู
ขอดูหน้านักเรียนหน่อยนะคะ นักเรียนคะ
สู้ค่ะสู้
นักเรียนสู้ๆค่ะ
สู้
สู้ๆค่ะ
มือจะสั่นเลย
ไม่อย่ากลัวกล้องสิคะ เอาไว้ป้าปูไม่อยู่แล้วหนูก็มาดู